สลอสแลพี่น้องเอ้ย อยู่ใส่นี่ เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ มาเรียนแล้วเจอกัน เจอกันสองเทื่อแล้วเพิ่นจื่อบ่ได้พี่น้อง ก็เลยมาสลอสแลกาแฟร้านแขก พากันไปซื้อ ของถูก ของดีราคาถูกมาเมื่อกี้ ถูกใจไหม
ถูกใจ
เอามาโชว์เอามาโชว์พี่น้อง คันที่แรกก็บ่บอกเล่าข่อยได้แล้วเด้ ของดีด้วยเนาะ
สวย
เส้นใหญ่และสวยด้วยเธอ จะบอกว่า ถ้าบ่บอกเล่านะข่อยเอาแล้ว เราบ่เห็นดอกที่แรกนะ <laughs> ใช่ไหม ที่แรกเขาไม่เห็นหรอก แต่แม่ยายน้อยนะบอกเอาสิเธอ จาก1,500น่ะ 1,499 1,500น่ะ 1,500แล้วเป็น 925แล้วเป็น silver cubic C เนี่ย แล้วก็ silver 925นะพี่น้อง ยังงามด้วยนะสิบอกให้ ซื้อแค่เท่าไหร่นะ 450 เออ เนี่ยสองเส้นน่ะ 2,000 บาท คิดเป็นเงินไทย เนี่ยจากราคา1,500 1,500 โครนนะบ่แม่น1,500 บาท 1,500 บาท <laughs> เหลืออยู่ มันลด70%เลยเนาะ เหลืออยู่จาก1,500เหลือ500อ่ะ เออ จาก1,500เหลือ500ก็70%ได้ อันนี้นะเท่าไหร่หูบ่200กว่าจากพันกว่าบ่ซื้อก็เป็นบ้า แต่ว่าข่อยก็เลยให้เล่า <laughs> เห็นเพื่อนใหม่ก็เลยให้เพื่อนใหม่ไปก่อนเดี๋ยวกูมาล่าใหม่บ่ยากดอก ตอนแรกบอกกันว่า แยกทางกันเนาะเพิ่นว่าบาดนี้ใจตรงกันต่างคนต่างสิแวะร้านเพชร <laughs> นั่งไปเห็นได้ที่แรกนะหากาแฟพี่น้องอิน
Bra.
แก้วละ45กินเบิดหนีว่าต้องนอนดอกมื้อแลงนะตื่นตาเหลือกไปโลด เพื่อนไม่ตก <laughs> ตกรถนั่งอยู่ตรงร้านอาหารไทยทางสตูลวีกเนาะก็เลยนั่งต่ออีก รอเวลา หิมะลงแล้ว นั่งคุยกันเพื่อน นี่ เห็นหิมอัน เห็นนี่ว่าเขาปั้นเห็นว่านั้น เขาปั้น snowy เด็กน้อยไปปั้นเมื่อกี้ไม่ได้ว่าได้ไทยเพราะมันจะถือเขาไม่น่ากันนั่งอีกจักประมาณครึ่งชั่วโมงมันน่าก็จะไปซื้อผักกับไปทารถเมล์เพราะนั่งเป็นหมู่น้องเขาก่อนเนาะไปเบิ่งหิมะกันเถอะแก่ๆก็มาเสื่อมลูกกระตาใส่เนาะป้าเฮา <laughs> Snowy Det var fin. Ja. Hey. Snowy. <laughs> นี่ งามเนาะ งามเนาะ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ มื้อแลงก็ไปไอแคกๆ บัดนี้ สวยไหม สงสัยผัวฉันบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ เธอสิเชื่อบ่ โทรศัพท์อยู่ในห้องฉัน อ้าว โทรศัพท์กลับกล้องไม่ได้ โทรศัพท์น็อกมันเย็นเกิน <laughs> โทรศัพท์ข่อยมันเย็นเกิน ว่ามันสวยจริงๆ กับเธอ ยากหลายจนรถมาจอดนี่ให้ เพราะว่ามันสูง คนขับรถก็ใจดีใจดี พวกเธออย่าฟ้าวลง ว่าซั่น ลงกับอีหล่านี่ พวกเธออย่าฟ้าวลง หิมะมันสูง พวกเธอลงบ่ได้ดอก บ่มีทางเข้า ว่าซั่น ดิฉันจะถอยมาจอดอยู่หม่องถนนให้ โอ้ย เจอคนขับใจดีมันก็จังซี่แหละพี่น้อง คันใจคนขับบ่ใจดีเขาก็จอดแล้ว แล้วแต่เจ้าสิลง ทั้งเขาเห็นข่อยหอบข่อยหิ้วนำละ ทั้งหิ้วของอีหล่านี่มันก็ทั้งกระเป๋าสะพายกระเป๋าก็ทั้งไม้อันกีฬามันเนาะ เจอเพื่อนใหม่บัด <laughs> วิ่งกันโดน รถก็เลยเวลาโทรบอกพ่อใหญ่ ย้านลาวสงสัย แต่ลาวบ่สงสัยแม่น้อยดอก แต่ว่าแม่น้อยก็เลยว่า โทรมา ลาวบ่ได้ยินเสียงอีหลี เมื่อกี้ก่อนสิลงรถข่อยโทรหาพัดรับ ข่อยเลยว่า เจ้าบ่ได้ยินเสียงข่อยโทรศัพท์มาบ่ บ่ ว่าซั่น ข่อยคิดอยู่ว่า เพราะว่าโทรศัพท์ชาร์จไว้อยู่ในห้องนอนแม่น้อย คันลาวบ่รับน่ะ แสดงว่าลาวเปิดโทรทัศน์ในห้องลาวน่ะมันดัง แล้วเสียงโทรศัพท์เพิ่นน่ะมันค่อย แม่น้อยน่ะบ่ถืกธาตุกับโทรศัพท์บ้าน บ่เคยถืกธาตุเลย ตั้งแต่เพิ่นซื้อเครื่องใหม่มานี่ รับแล้วกดตัดบ่ได้บัดนี้ ข่อยเลยบ่อยากใช้ แต่ว่าปกติแม่น้อยก็บ่ใช้อยู่แล้วนะ โทรศัพท์บ้าน เว้นแต่ว่ามันดังแล้วมันอยู่ในห้องแม่น้อยเท่านั้นละ แม่น้อยสิรับให้เพิ่น ลางเทื่อก็บ่รับ อยู่ข้างเตียงนอนแล้วบ่รับ ฮ้องเอา มาเอาโทรศัพท์เจ้าแม่ ว่าซั่น แต่ก่อนอันที่ชาร์จมันอยู่หน้าห้อง อันหน้าห้องครัว ซื้อเครื่องใหม่ มันเสือกเอามาเสียบสัญญาณอยู่ในห้องนอนแม่น้อยบัดนี้ ว้าย ยามทุดีกะเมื่อย ข่อยเมากาแฟแล้วพี่น้อง เช้ากะแก้วหนึ่งก่อนไป บัดนี้พากันไปแวะเบิ่งเพชร แวะเบิ่งของลดราคา อุ้ย ลาวซื้อสร้อยถูกมาก ปกติลาวสิได้เสียอยู่ทั้งหมด 2,000 กว่าโครน ลาวได้จ่ายแค่ 600 กว่าโครน จะคิดเบิ่งมันลดคักลดแน่ แม่น้อยเห็นแต่ว่าแม่น้อยว่าสิเอาก็เลย อ่ะ ให้เขาซะ เพราะว่าเจ้าของไปเรื่อยอยู่ เฮ้ยแม่ มีอะไรหาค่อยไหมนี่ คนเมีย หันใจพอท่าน โอ้มีอยู่นี่ ของสันนี่แหละ นี่ก็ของพ่อใหญ่ ใช่ไหม อ้าว จากกรมแรงงานหันหนึ่ง จากหมอของพ่อใหญ่ ของแม่น้อยจากกรมแรงงาน คิดทอดไข่นั่นนะ หนึ่งถุง สองถุง ถุงใหญ่เข้ามาส่งทั้งบ้าน ถุงหน่อยเปิดเอาเมื่อกี้
Ja, det här kommer.
เออเรียก Jag sa det. Du måste för musik med min ek. Om två sitt nästa gång du måste dubbel bjuda. Ja! หมอบอกข้านแขกว่า เธอ มัดไข่ฉันดีๆเด้อเธอไข่ฉันแตกเธอได้วะ Jag sa mycket för shit. Han sa rakt jag lova. Så nästa om jag känner någonting det är kaputt. Jag måste säga upp. โอเค บอกแล้วว่ามัดไข่ให้กูดีๆนะผัวกูสิได้ให้สิแตกถ้ามันแตกกันรอบหน้ากูมาเอาน้ำมึงไหมเด้อ โอ้มาสั่นมา ได้บักฮุงมา สิตำบักฮุงกินนี่ล่ะ เพื่อสิอ้อมเพื่อสิหยังบุ ได้พริก
Jag satt inne på toaletten jag hörde pling plong.
อ๋อเรียก
Och jag tänkte,
ดงสตูดผักเขียดมันสตะปริงปล้อง
ja, hon kom bort.
พันบิวได้นี่ก็โพส <laughs> ว่าเราถุงเอาไปมึงจมดูแล้วถุงไม่ใช่ขยะ ซื้อบักบวบ ซื้อต้นหอมซื้อผักซี่ล่าวมาว่าสิออมเนี่ยขมขม บักคุงเปลี่ยนใจแล้วว่ากินดอกสิกินออมเนื้อ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนเมากาแฟแล้ว เดี๋ยวค่อยเบิ่งว่าได้อีหยังแน่เพื่อนไม่ก็ดีใจนั่งกินกาแฟนั่งได้ซื้อสอยสองเซนถือกแล้วก็ จมอยากได้รองเท้าไว้หน่อยแล้วว่ามานี่ใส่เบิ่งอันนี้ถือ1,200คนคือเหลือ350เสียค่าส่งเอาสั่น ส่งแล้วเรียบร้อยจัดการแล้ว Kaffe jävla stort i Alabiska. Här, lite som skål.
Han lämnar i min kylen en paket.
Ja.
Har plats fin. Aj. Kaputt.
Ja, det var en. Men
En.
de går ju sönder här, det är så jävla hårt.
Ja.
Så jag stoppade ner dem så det vart ett litet märke. Jag vet inte vart det tog vägen heller.
Ja, det är inga fara, lämna då.
Ja, det var så lite, men jag såg att det var.
Jag vill veta vad är det för resa med. Du har från doktorn.
Ja.
โอ้ย Lastbil.
Va?
Lastbil. Lastbil, stor regering. Kör bil. Nej, passa, inga fara. Den kan lämna i min kylen annars.
Ja, det var en låda här. Jävla dåliga lådor där. Ja, den där sitter ju inte igen.
Måste ha lilla på låda, ingenting. Han har min.
Ja, ta den här då.
Jävla snö.
Ja, fy fan.
Jävla Daniel tjatar över tid 10 minuter. Jag sa över tid, över tid, jag saknar mycket, det han sitter jävla räkna minuter, sa han.
Snöar som fan.